สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้ก็พบกับครูพี่อุ้มนะคะ ในโครงการ Study from Home ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูพี่อุ้มจะมาสอน verbs นะคะ ก็เป็นคำกริยานะคะ แสดงการกระทำของคำนามต่างๆนะคะ verb นะคะเป็นหนึ่งในส่วนของ part of speech นะคะหนึ่งในชนิดของคำนะคะ นักเรียน วันนี้เรามาดูกันว่าเอ่อคำกริยาต่างๆ ในภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะ เรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ นักเรียนอาจจะพอรู้จักบางคำแล้ว วันนี้ก็จะมาทบทวนกับคุณครูพี่อุ้มกันนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะอ่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเรื่องเรื่อง verb นะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับตัวละครที่จะแนะนำคำศัพท์ในวันนี้กันนะคะ Hi, my name is Veronica Verbs. I love to move and am always busy doing different actions. Do you know what a verb is? Let's look at some picture on the next page. อ่าสวัสดีค่ะ ฉันชื่อ Veronica Verb นะคะ ฉันชอบที่จะเคลื่อนไหว แล้วก็ฉันมักจะยุ่งอยู่กับการทำสิ่งต่างๆ อยู่เสมอนะคะ คุณรู้ไหมว่า verb มันคืออะไร เรามาดูในภาพถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ คนคนนี้นะคะ ก็จะเป็นคนที่แนะนำวันนี้นะคะคำแรกค่ะ What is a verb? อ่าเราดูจากภาพแล้ว เขากำลังกระโดดนะคะคำว่ากระโดดภาษาอังกฤษเราเรียกว่า jump jump ค่ะ ต่อมาค่ะ What is a verb? Clap clap อ่า ก็คือการปรบมือนั่นเอง นักเรียนอาจจะได้เคยได้ยินคำสั่งว่า clap your hand นะคะ ก็คือการสั่งให้ปรบมือปรบมือนั่นเองค่ะ คำต่อมาค่ะ What is a verb? ดูเหมือนมีเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังมีตัวโน้ตออกมาด้วย แสดงว่าเขากำลังร้องเพลงนะคะคำว่าร้องเพลงในภาษาอังกฤษก็คือ sing sing นักเรียนออกเสียงตามครูพี่อุ้มนะคะ sing sing อ่า ต่อมา What is a verb? Cry cry ก็คือกำลังร้องไห้อยู่นะคะ เสียใจ เขาก็เลย cry คำต่อมา What is a verb? Laugh laugh ก็คือหัวเราะนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเด็กผู้หญิงคนนี้ ยิ้มแย้มแจ่มใสเลยค่ะ คำต่อมานะคะ What is a verb? ผู้หญิงคนนี้กำลังดื่มนม คำว่าดื่มนะคะ ภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเนี่ย นักเรียนอาจจะงงว่า เอ ปกติคนไทยเราเนี่ยจะใช้คำว่ากินน้ำกินข้าวใช้คำว่ากินหมดเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำที่แตกต่างกันไม่เหมือนกับคำภาษาพูดทั่วไปในไทยนะคะ เราจะใช้เป็นคำว่าดื่มนะคะ ถ้าใช้ในการดื่มนมดื่มน้ำต่างๆ ซึ่งจะออกเสียงว่า drink drink นะคะนักเรียน คำต่อมา What is a verb? Walk walk ก็คือเดินนั่นเองค่ะ Next one. What is a verb? Read read. He is reading a book. เด็กผู้ชายคนนี้กำลังอ่านนั่นเองค่ะ กำลังอ่านหนังสือ นักเรียนต้องขยันอ่านหนังสือนะคะ ใกล้จะเปิดเทอมแล้ว What is a verb? Look at the picture. อ่า Swim swim กำลังว่ายน้ำอยู่ เด็กคนนี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์คำว่า swim. What is a verb? Fly fly ก็คือบินนั่นเองในที่นี้นะคะครูยกตัวอย่างภาพของเครื่องบินบินนะคะ หรือมีอย่างอื่นอีกก็เช่น นกนะคะ บินได้ค่ะคำต่อมา What is a verb? Eat eat ก็คือกินนั่นเองนะคะ Next one. What is a verb? Run run ก็คือวิ่งค่ะนักเรียนในภาพนะคะก็ก็แขวนแขนของเขานะคะ ก็แกว่งนะคะ เท้าของเขาก็ออกวิ่งไปคำนี้นักเรียนคงจะรู้จักกันแล้วนะคะคำว่า run ไม่ยากเลยค่ะนักเรียนคำต่อมา What is a verb? Play play ในรูปถ้าพูดถึงพูดเต็มๆ ก็คงจะเป็นคำว่า play football นะคะ ก็คือกำลังเล่นฟุตบอลต่างๆ หรือใช้กับนักเรียนเล่นเล่นของต่างๆ เล่นกับเพื่อนก็ได้นะคะ ก็จะเป็นคำว่า play. Next one. What is a verb? Sleep sleep ก็คือกำลังนอนอยู่นั่นเอง นักเรียนดูรูปนะคะคำว่านอนภาษาอังกฤษคือ sleep.
What is a verb? เรามาทบทวนนะคะคำง่ายๆกันดีกว่าค่ะ ภาพแรก jump ภาพที่สอง clap ภาพที่สาม sing ภาพที่สี่ cry ภาพที่ห้า laugh Verb are action words. They they describe what someone is doing. คำกริยานะคะ คือการแสดงการกระทำ คำเหล่านี้ค่ะ เป็นการบรรยายว่าคนสิ่งนั้นคนนั้นน่ะกำลังทำอะไรอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วกับคำกริยาต่างๆ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ